สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะสำหรับวิชาสังคม สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 3 ชั่วโมงที่ 1 ในชั่วโมงนี้เราจะเรียนเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ทวีปเอเชีย ตัวชี้วัดส 5.1 ม 1/1 เรื่องใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ลูกโลกแผนที่กราฟแผนภูมิในการสืบค้นข้อมูลเพื่อวิเคราะห์ลักษณะทางกายภาพและสังคมของประเทศไทยและทวีปเอเชีย ออสเตรเลีย และโอเชียเนีย จุดประสงค์การเรียนรู้ในชั่วโมงนี้ก็คือ 1. อธิบายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในทวีปเอเชีย 2. จำแนกทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในทวีปเอเชีย 3. เห็นความสำคัญและมีความสนใจในการศึกษาเรียนรู้ลักษณะทางกายภาพของทวีปเอเชีย เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตในปัจจุบันและอนาคต เรามาดูลักษณะทรัพยากรธรรมชาตินะคะ เริ่มแรกก็คือเรื่องดิน ดินของแต่ละเขตของทวีปเอเชียแบ่งออกดังนี้นะคะ เขตกึ่งอาร์กติกและทุนดรา ดินในบริเวณนี้ดินชั้นบนจะมีสารอาหารของพืชต่ำนะคะ ไม่เหมาะแก่การเพาะปลูก ดินเขตอบอุ่น เป็นดินที่มีสีน้ำตาลแก่จนถึงสีดำ เป็นดินร่วนที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก ดินชนิดนี้จะเหมาะแก่การเพาะปลูกมากนะคะ ดินเขตทะเลทราย เป็นดินขาดอินทรีย์วัตถุจึงมีความสมบูรณ์น้อยมาก อันนี้ก็ไม่เหมาะกับการเพาะปลูกนะคะ ดินเขตร้อนชื้นและอบอุ่นชื้น สารอาหารของพืชนะคะ จะซึมลงสู่ดินชั้นล่างมาก การ ย่อยสลายของอินทรีย์วัตถุเป็นไปอย่างรวดเร็ว ดินจึงไม่สมบูรณ์มาก อันนี้ก็ไม่เหมาะกับการเพาะปลูกนะคะ ดินเขตที่สูง ดินชั้นบนบางมาก และมีความอุดมสมบูรณ์น้อย นี่ก็ไม่เหมาะนะคะ ดินเขตภูเขาไฟ ดินมีแร่ธาตุมาก จึงเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ อันนี้เหมาะแก่การเพาะปลูกอย่างมากนะคะ ดินเขตที่ราบลุ่มแม่น้ำมีสารอาหารของพืชอุดมสมบูรณ์ อันนี้เหมาะแก่การเพาะปลูก ทีนี้เรามาสรุปนะคะ ดินแต่ละเขตที่เหมาะแก่การเพาะปลูกอย่างมากเลยนะคะ ก็ได้แก่ดินเขตอบอุ่น ดินเขตภูเขาไฟ ดินเขตที่ราบลุ่มแม่น้ำนะคะ อันนี้ดินที่เหมาะกับการเพาะปลูกเป็นอย่างมาก ทำให้พืชเจริญเติบโต ซึ่งเนื่องจากว่าในดินนะคะ มีสารอาหารเพียงพอกับความต้องการของพืช อันนี้คือภาพนะคะ การแบ่งเขตดินในแต่ละพื้นที่ในดินแดนของทวีปเอเชีย แผนภาพนี้นะคะ นักเรียนจะดูได้ในหนังสือนะคะ หน้า 194 ด้านล่างนะคะ สัญลักษณ์ที่เขาแสดงก็คือสีต่างๆของดินในเขตต่างๆนะคะ มาดูน้ำแหล่งน้ำนะคะแบ่งออกเป็น2ลักษณะดังนี้ 1. แหล่งน้ำผิวดินมีแหล่งกำเนิดจากธารน้ำแข็งบนเทือกเขาหิมาลัย นะคะจะไหลลงไปที่เอเชียตะวันออกนะคะเป็นแม่น้ำฉางเจียงเอเชียใต้แม่น้ำคงคาสินธุพรหมบุตรเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แม่น้ำโขงสารวิน เอเชียกลางนะคะมีเทือกเขาเทียนชานเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำซีดายา นอกจากแหล่งน้ำผิวดินแล้วก็ยังมีแหล่งน้ำใต้ดินนะคะเกิดจากน้ำผิวดินที่ไหลซึมผ่านชั้นดินต่างๆจนไปถึงชั้นดินหรือชั้นหินที่ไม่ซึมน้ำและเกิดการสะสมอยู่ระหว่างช่องว่างของเนื้อดินรวมถึงโอเอซิสนะคะแถบเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ที่มีสภาพเป็นทะเลทรายแห้งแล้งมีโอซิสกระจายอยู่ทั่วไปเช่นอิสราเอลซาอุดิอาระเบีย บริเวณที่เป็นทะเลทรายนะคะบางจุดก็จะมีแหล่งอุ้มน้ำไว้นั่นคือโอเอซิสนะคะ การใช้ประโยชน์จากน้ำบางพื้นที่นะคะก็ ใช้ประโยชน์จากน้ำใต้ดินนะคะก็นั่นคือสูบน้ำขึ้นมาหรือทำเป็นบ่อเจาะบาดาลนะคะแล้วก็ดึงน้ำขึ้นมาใช้น้ำใต้ดินมาใช้บางประเทศนะคะเช่นประเทศอิสราเอลเนี่ยก็ได้มีการนำน้ำทะเลมากลั่นเป็นน้ำจืดเพื่อใช้ภายในประเทศอีกด้วย อันนี้ก็คือแผนที่แสดงแหล่งน้ำและแหล่งน้ำใต้ดินของทวีปเอเชียนะคะในหนังสือหน้า196นักเรียนไปเปิดดูได้นะคะ เขาก็แสดงสัญลักษณ์ด้วยสีต่างๆให้เราได้ศึกษา อันนี้ก็ภาพจำลองการใช้น้ำใต้ดินในเขตทะเลทราย ในหนังสือนักเรียนมีนะคะหน้า197ต่อมานะคะมาดูพืชพันธุ์และสัตว์ป่า ลักษณะพืชพันธุ์นะคะของเอเชียมีลักษณะดังนี้ป่าดิบชื้นก็จะเป็นป่าประเภทป่าดิบไม่ทิ้งใบจนหมดต้นนะคะป่าไม้มรสุมเขตร้อนเป็นป่าไม้ผลัดใบในเขตร้อนทุ่งหญ้าเมืองร้อนก็คือป่าโป่งแบบเบญจพรรณเหมือนป่าเบญจพรรณนะคะแล้วก็ทุ่งหญ้าต้นสูง ทะเลทรายเขตร้อนก็คือพืชพันธุ์น้อยเช่นไม้แคระไม้หนามทะเลทรายเขตอบอุ่นได้แก่ไม้แคระไม้หนามป่าเมดิเตอร์เรเนียนนะคะเป็นป่าไม้พุ่มมีหนามต้นเตี้ยไม่ ไม้เปลือกหนาป่าผลัดใบในเขตอบอุ่นเป็นต้นไม้ผลัดใบนะคะในฤดูใบไม้ร่วงเขตป่าอบอุ่นชื้นภาคพื้นทวีปเป็นป่าผสมระหว่างป่าไม้ผลัดใบกับป่าสน ป่าไทก้าเป็นป่าไม้เนื้ออ่อนหรือป่าสนไซบีเรีย ทุนด้านะคะพืชพันธุ์จำพวกมอสไลเคนก็จะเกิดเป็นส่วนมากที่ราบสูงทิเบต บริเวณนี้จะไม่มีพืชพันธุ์นะคะเนื่องจากสภาพอากาศหนาวเย็นจัดมีหิมะปกคลุมทั้งปี แหล่งป่าไม้และสัตว์ป่านะคะ เนื่องจากว่าแหล่งป่าไม้และสัตว์ป่าเป็นไปตามปัจจัยของละติจูดนะคะ ซึ่งแบ่งได้เป็น 3 ประเภทดังนี้ ในหนังสือนักเรียนมีนะคะ หน้า 199 ประเภทของป่าเขตร้อน ลักษณะชนิดของป่าก็จะเป็นป่าดิบชื้น ป่าชายเลน ป่าเบญจพรรณ ป่าสนเขา ซึ่งได้รับแสงแดดสม่ำเสมอ มีฝนตกชุก เป็นถิ่นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตมากกว่า50%และมีความหลากหลายของพืชมากที่สุด บริเวณที่พบสัตว์นะคะคือพบกระจายอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะเกาะบอร์เนียว และก็เอเชียใต้ สัตว์ที่พบก็ได้แก่ช้าง เสือ หมี กวาง แรด ลิง นก นานาชนิด ประเภทของป่านะคะ ประเภทที่2ก็ได้แก่ป่าเขตอบอุ่น เป็นป่าผลัดใบ มีฤดูชัดเจนตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาว ไม้สำคัญนะคะ ในเขตป่านี้ก็ได้แก่ไม้สน โอ๊ก สปรูซนะคะ แล้วก็สัตว์ที่พบในจีน ญี่ปุ่น ตอนบนของคาบสมุทรเกาหลี และภาคตะวันออกเฉียงใต้ของรัสเซีย สัตว์ที่พบก็ได้แก่หมีแพนด้า สุนัขจิ้งจอก เขตที่3นะคะ นั่นคือป่าเขตกึ่งอาร์กติก เป็นป่าไม้เนื้ออ่อนจำพวกสน เรียกว่าป่าไทก้า ป่าสนเขตหนาวมีความหลากหลายทางชีวภาพ น้อยกว่าป่าเขตร้อนและก็เขตอบอุ่น มีบริเวณกว้างและสภาพป่าโปร่งไม่รกทึบนะคะ สัตว์ที่พบก็คือพบในไซบีเรีย รัสเซีย แล้วก็จีน สัตว์ที่พบได้แก่กวางมูส นกฮูกเทาใหญ่ นกเป็ดแดง นกปากห่าง เป็นต้น มาดูแร่และแหล่งพลังงานนะคะ แร่แล้วก็แร่พลังงานในหนังสือนักเรียนมีนะคะ ทรัพยากรแร่และแร่พลังงานในทวีปเอเชีย ที่เอเชียตะวันตกเฉียงใต้มีทรัพยากรพลังงานด้านปิโตรเลียม ทั้งน้ำมันดิบและแก๊สธรรมชาติมากบริเวณอ่าวเปอร์เซียนะคะ เช่น ซาอุดิอาระเบีย อิรัก อิหร่าน ส่งออกน้ำมันอันดับต้นๆของโลก การขุดเจาะน้ำมันในประเทศแถบอ่าวเปอร์เซียนะคะ ภาพที่เรียนเห็น ต่อมาที่เอเชียกลาง ที่คาซัคสถานนะคะ เป็นแหล่งผลิตโครเมียมที่มากที่สุดในโลก พบมากทางตอนเหนือของประเทศใกล้กับเทือกเขาอูรัน บริเวณทะเลแคสเปียนมีแหล่งปิโตรเลียมโดยรอบนะคะ อันนี้คือภาพการทำเหมืองแร่ในหนังสือ ในประเทศคาซัคสถานนะคะ หนังสือนักเรียนมีนะคะ หน้า201 มาดูเอเชียตะวันออก จีนมีแร่สำรองจำนวนมาก เช่น ถ่านหิน น้ำมันดิบ แก๊สธรรมชาติ หิน น้ำมัน เหล็ก ขณะที่ญี่ปุ่นต้องนำเข้าแร่และแร่พลังงานเป็นส่วนมาก จึงเลือกใช้เทคโนโลยีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เป็นหลักมากกว่าการใช้น้ำมันดิบหรือแก๊สธรรมชาติ อันนี้คือการทำเหมืองแร่นะคะ การทำเหมืองถ่านหินในประเทศจีน มาดูเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ เมียนมามีแร่หายากจำพวกอัญมณี ทับทิม หยก และก็พลอย ฟิลิปปินส์มีแหล่งแร่ทองคำใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ2ของโลก รองจากแอฟริกา ส่วนบรูไนมีทรัพยากรแร่ น้ำมันดิบ และแก๊สธรรมชาติมาก อันนี้คือตลาดขายเพชรพลอยในประเทศเมียนมานะคะ เอเชียใต้ อินเดียนะคะ มีแร่สำคัญก็เช่นเหล็ก ถ่านหิน เหล็กลิกไนต์นะคะ ยูเรเนียม นอกจากนี้ยังมีน้ำมันดิบ และก็แก๊สธรรมชาติ อัฟกานิสถานมีแร่สำคัญก็เช่น ทองแดง ลิเธียม เหล็ก แต่แร่และพลังงานส่วนใหญ่ยังไม่มีการสำรวจและขุดเจาะมาใช้เป็นประโยชน์ อันนี้คือการทำเหมืองแร่ยูเรเนียมในประเทศอินเดีย อันนี้เป็นแผนที่แสดงแร่แล้วก็แร่พลังงานนะคะของทวีปเอเชีย สัญลักษณ์ต่างๆที่เรียนเห็นนะคะอยู่ด้านล่างนะคะของแผนที่นะคะในหนังสือหน้า 200จบแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในชั่วโมงนี้ ถ้านักเรียนยังฟังแล้วไม่เข้าใจนักเรียนย้อนกลับไปฟังใหม่หรือไปค้นคว้าในหนังสือนักเรียนได้นะคะ ในชั่วโมงนี้ครูขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ